คนดูกูที่ยุเก่งเก่งเลยไอ้เชี่ยคือ ผมกะจะใส่แค่ x หนึ่ง พันสอง จังหวะนี้มัน มันต้องมา นี่หรอนี่หรอ ไอ้แล้วกูซื้อที่หนึ่งทำไมอ่ะ
เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Cabal ราคาถูกได้รับโบนัสสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดพิเศษด้วยนะจ๊ะ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกและไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ กิจกรรม Lucky Coin ซีซั่นสอง Comeback แจก POCO เอ็กซ์ หก Pro และของ Limited มากมาย ดูรายละเอียดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เปิดหู เปิดตา เปิดใจ โหลดมาใช้ UgPhone แอปบอทในมือถือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้จะปิดมือถือหรือล็อกหน้าจอก็ตาม โคตรสะดวกใช้งานง่าย แถมมีทดลองใช้บริการฟรี หมดปัญหาเรื่องแบตเสื่อมติดโซเชียล เพียงคุณใช้ UgPhone ค่าบริการเริ่มต้นเพียง แปด บาท ถูกกว่าการซื้อมือถือมาบอทหลายเท่า ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิป รับเพชรฟรี สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชร เอาไปลดราคาได้ สามสิบห้า บาท อย่าลืม อย่าพลาด ดาวน์โหลดกันเลย
อ่ะหนึ่งหนึ่งสองเมตรถูกไปแล้วก็ตีปั้งแต่อันนี้เสร็จโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ก็คืออันนี้มี x หนึ่งแล้ว โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดตรงไหนก็ถูกแล้วนี่จานจะตกใจสิ จาน basic เราใจเย็นๆก่อนเราพิมพ์เราพิมพ์เดี๋ยวเดี๋ยวมากูตกใจกูผิดตรงไหนบ้างเนี่ย เวลหนึ่งผมใส่เวลหนึ่งอยู่นี่เมื่อกี้เช็คอยู่เอาเวลเช็คเวลสองเหรอ ช่างมันช่างมันนี่เอาดิก็มาดิ เอ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วว่ามันยากตรงไหนกูรู้แล้วว่ามันยากตรงไหนกูมีหมื่นหมดหมื่นกูว่า อืม โห วันนี้เรามีเท่าไหร่วะเมื่อกี้เรามีกี่เอ็มวะนะ กูมันเป็นล้านเลยนะ อย่าโลกเออ โลกดิไม่โลกไงอ่ะดูดิดูมันตีดิเชี่ย เชี่ย เชี่ย ก็มาดิวูวูก็มาดิวูกูดูรู้สึกว่า x หนึ่งกูยังขนาดนี้ x สองกูจะไปเหลือไหมเนี่ย เย้ สวย Replay ป่ะครับแดงแดงวนๆๆเอ้ย replay เออมันก็ มอไซค์ก็ตีแม่งไม่เถอะ มอไซค์อาจจะทำแค่สอง อันนี้เราก็ต้องสร้างเวลสองถูกไหมเราก็ต้องสร้างเวลสอง มอไซค์ตัวแรงเลยต้องสาม โอ้แต่ผมใส่บูเองนะท่านสร้างเต็มคอ สร้างทั้งหมดเลย สร้างทั้งหมดเลยหรอ หลอกกูปะเนี่ยไม่หลอกใช่ไหม กดหมดเลยโอเคทุกคนบอกกดบทเอากดบทดิครับ ทำไมมันได้แค่นี้วะ เราไปตีก่อนแวะไปตีก่อนโอเค ไงว้าให้คนมาดูมาสอนนะกูนี่อัจฉริยะมนุษย์กูโดนคนดูหลอกใช่ไหมเนี่ยสรุปยังไงวะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็ยี่จับปะวะ มันก็จะยักษ์สักที่ไหนชีวะสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเฮ้ย มึงจะเกินไปหรือเปล่าไม่เชื่อ สวยหรือพ่อ สวยหรือพ่อ ผมว่าผมว่าชุดเราไปอยู่ที่สองไหม ชุดเราอยู่ที่สองไหมแล้วก็ไปใส่ไปใส่เสื้อให้แม่งสาม กูอยากกดสักทีแบบทีเดียวติดแต่มีบ้างไหม เออ มอไซค์ก่อนชุดแรง มอไซค์ก่อนเหรอ เออมอไซค์ทีเดียว มันก็ไม่ได้ มันเพิ่งสองคนดูบอกไอ้ตองมันเพิ่งสองมึงใจเย็นก่อนสิ มันยังมีอีกเยอะนะที่เองจะต้องไปน่ะ นี่ไง สามได้แอร์มันชุดเอ็มไหลเป็นน้ำเลยจาน เชี่ย ไม่ได้ดูเอ็มเลยเชี่ยพันสองร้อยกู พันสองร้อยกู สองหมดแล้วปะ เออว่ะได้กดอีกแค่ห้าทีเองอะเชี่ยไหลเป็นน้ำเลย จานซื้อมาเยอะไปเหรอ ช่างมัน มอไซค์ต้องสามมอไซค์กับอาวุธอะไรก่อน ไปแล้วกดสร้างทั้งหมดอันนี้ถูกไหม ถูกถูกค่าอะไรเม็ดละตั้งกี่เอ็มไม่ถูกครับท่านอาสนีไม่ถูกจานบอกว่ามึงก็พูดถูกแล้วไม่ใช่ราคาไอ้บ้าใจเย็นไอ้ต้องจะจะเกี้ยวกาอะไรขนาดนั้น <laughs> ไอ้บอกไอ้อย่างวะ เก็บสามไว้โอเคกดสร้างนี้เก็บ ไป แล้วก็ ไป กูขอทีเดียวได้ไหมให้แบบเด็กๆแม่งร้องกรีดการ์ด ฮะ กูมีอยู่แค่นี้จริงดิ เดี๋ยวใครบอกผมซื้อหินเยอะไปวะ จานผมไม่ได้ซื้อหินเยอะเลย ไม่พอด้วย ถ้าผมซื้อพอดี โอกาสกด เอ็กซ์ สามกี่เท่าไหร่อ่ะ ได้แค่ห้าที พอดี M เป๊ะหมดตูดพอดีจังหวะนี้ถือว่าสวยจังหวะกด เอ็กซ์ สาม มอไซค์เขาบอกให้ทำมอไซค์ก่อน จังหวะกด เอ็กซ์ สาม ผมว่าต้องมาว่ะไอ้เหี้ยไปกดห้าทีเองอ่ะ ไม่ไม่จานนี่ครับมันต้องใช้เลเวลหกครับมันใส่ X ได้แค่สองเม็ดจานรัตยามันตีแบบนี้เวลาใส่เนี่ยมันใส่ได้แค่สองเม็ดถ้ากับว่าในเม็ดทั้งเม็ดอ่ะมันต้องเป็นสามทั้งสองเม็ดไม่งั้นจะตีไม่ได้อย่างเช่นอ่ะสมมติว่าอันนี้ปุ๊บเป็นเป็นเลเวลสองอ่ะสมมติเป็นเลเวล เลเวลสองมาอ่ะเห็นปะ มันจะไม่สามารถกดได้ครับ เอ้าจานอนุรักษ์บอกอาวุธข้างบนบอกมอไซค์กันประมาณห้าหกคนสรุปยังไงวะเนี่ย ไป กดตัวเลย ก็ว่า มอไซค์แรงกว่าใช่ไหมไปห้าสี่สามสองทีเดียว ที่สอง yes ถือว่าทำได้ดื้อไอตองถือว่าทำได้ดื้อไอ้เหี้ย ขอทีเดียว ขอทีเดียวติดทีเดียวติดเลยแต่ติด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  ทีที่สอง ไป อย่าบอกนะเหี้ยเอ้ย เอาสรุปจะวิชา อาวุธก่อนหมอเอาสรุปยังไงวะน่ะหมอก่อนวะอ๋อพวกเองอะไรกันน่ะเดี๋ยวก็มอเดี๋ยวอาวุธตีมอไปแล้ว ติด เออมันมาแล้วกูขอทีเดียวนะลูกทีเดียวนะลูก กูขอให้จบ X สาม สามชิ้นก็ได้อะ ไป โอ้ไม่นะโอ้ไม่วะโบชิเดดู เชียอย่าบอกนะตองดอกสุดท้ายแล้ว ตังค์ไม่พอ อันนี้ดอกที่สี่ดอกสุดท้าย กูขอทีเดียวเถอะนะให้มันจบจบไป เออ หนึ่งสอง เอ้ยอย่างนี้เราไม่จบจริงไว้ ผมพอใจอะผมพอใจมาก ถือว่าทำได้ดี